วันนี้เราอยู่กันที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดพี่น้องขนส่งและบริษัทสหออยทรานสปอร์ตจำกัดค่ะ มาทำความรู้จักกันว่าที่นี่นะคะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรและทำไมถึงเลือกใช้รถอีซูซุของเรามาขนาดนี้ค่ะ
ผมพัชรพลภาคภพกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนพี่น้องขนส่งและบริษัทสหออยทรานสปอร์ตเราดำเนินธุรกิจในด้านขนส่งปิโตรเลียมปิโตรเคมีและกลุ่มน้ำมันปาล์มเรามี fleet ขนส่งที่ ควบคุมทั่วประเทศนะครับเราดำเนินธุรกิจขนส่งมามากกว่า30 ปีเราเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2535 นะครับเราก็เริ่มจาก ตอนนั้นเราก็มีรถ 3 คันปีที่เราได้รับงานของซัตโก้ เป็นปีเดียวที่เรารับของมรกตด้วยเราออกรถอีซูเพิ่มทั้ง2บริษัทนี้ก็ประมาณ60 คันถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจขนส่งในธุรกิจขนส่งเราที่เราเลือกใช้อีซูซุคือตอบโจทย์นักธุรกิจอย่างเราอัตราสิ้นเปลืองก็ดีในการขับขี่ก็ดีมันก็การยึดเกาะถนนดีครับสิ่งที่ประทับใจผมมาทุกวันนี้ก็คือบริการหลังการขายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศแถมยังมี mobile service นะครับเวลาที่รถมีปัญหาปุ๊บเนี่ยกิ้งเดียว รถ mobile ไปถึงทำให้การขนส่งของเราก็ไม่มีปัญหากับผู้ว่าจ้างเรา
มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ๆพอของเรากันค่ะตามมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเอ็กซ์ครับผมขับอีซูซุนี่มา 8 ปีแล้วครับขับGXZ 360 ครับ
ปกติแล้วพี่เอ็กซ์ขับไปไหนบ้างคะขับไปส่งไกลไหม
ก็ไปไกลครับไปเหนือไปอีสานก็ไปมาหมดแล้วครับก็สบายดีครับเครื่องมันนิ่มมันกำลังมันดีครับปัญหาสตาร์ทไม่ติดครับก็โทรหาศูนย์ครับแล้วเขาก็ส่ง mobile service มาครับ
ชื่อลงครับ
พี่ลงขับรถมานานหรือยังคะ
ขับมา10 ปีแล้วครับผม
พี่ลงขับรุ่นอะไรอยู่คะตอนนี้
Isuzu GXZ 360ครับผมเหนืออีสานครับผมไปดีครับขึ้นเขาก็กำลังดีประหยัดน้ำมันดีครับ
และนี่คือความไว้วางใจของลูกค้าที่มีต่ออีซูซุและเลือกให้อีซูซุเป็นอีกส่วนหนึ่งของธุรกิจ ท่านใดที่สนใจรถบรรทุกสามารถติดต่อได้ที่บริษัทระยองอีซูซุเซลส์และระยองอีซูซุเซลส์แฟนเพจ เพราะเรามุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการค่ะ